ไม่ได้เล่นวะ
ตอนนี้ครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ
วิ ที่นี่มันที่ไหนอะ แล้วเรามาทำอะไรที่นี่กันหรอ
ที่นี่คือบาร์โฮสอะหลิว เจเขาจัดงานวันเกิดที่นี่พอดีอะก็เลยนัดมาที่นี่
เอ๊ะ เราไม่ไหวแล้วอะกลับเถอะ
หลิว ใจเย็นๆนะ
ไม่ไหวแล้วอะ ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกๆ ใจเย็นๆนะ
วิ กลิ่นอะไรหอมๆอะวิเปลี่ยนน้ำหอมเหรอ เชี่ย
หลิว หลิว
น้องน้องแกอยู่ทางนี้มาทางนี้เลย
ค่ะหลิว
นั่งเลยนั่งเลย
หลิว
นั่งเลยสวัสดีน้องที่
สวัสดีค่ะ
ที่จะมาให้เจ๊เซ็นเอกสารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> หน้าตาสวย <laughs> ขอโทษด้วยนะวันนี้คือวันเกิดเจ๊ ก็เลยมาเรื่องที่นี่ตอนแรกไอ้เจ๊ว่าจะโทรไปถามแล้วว่ารังเกียจไหมที่มาที่นี่
เออไม่รังเกียจค่ะ
<laughs> ดีเนาะนี่เราเป็นผู้หญิงด้วยกันนะมีอะไรเราต้องพูดตรงๆ <laughs> ตามสบายนะเจ๊เลี้ยงเองนะ
ค่ะ
เออเด็กๆเด็กๆช่วยดูแขกเจ๊ทีนะนี่แขก วี ไอ พี นะเต็มที่หน่อยเอาเลยเต็มที่เนาะเต็มที่ โอ้ปวดมากเลย <laughs> เต็มที่เลยลิ้นเลยลิ้นเลย
เจเป็นคนต่างจังหวัดเหรอคะ
อุ้ยตาถึงรู้ได้ไงว่าเจ๊เป็นคนต่างจังหวัดนี่เจ๊เป็นคนเชียงใหม่ อ้าวงงงงงงอ่ะ งงใช่ไหมทำไมคนเชียงใหม่ถึงพูดแบบนี้ เอ๊ เจ๊เคยมีผัวที่ใต้สามคนยังไม่นับนะที่ยังไม่ได้มีอะไรกันก็มี
เจคะเอกสารค่ะ
แหม รีบจริงๆเลยเราเนี่ยกลัวเจ๊จะหนีเลย
เซ็นไว้ก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะได้สนุกอะค่ะ
เจ๊เซ็นอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ เป็นวันเกิดเจ๊นะแหมไม่มีใครอวยพรเจ๊สักคนอ่ะเจ๊เสียใจนะเนี่ย
โอ้ยเจ๊คะหนูขอโทษค่ะ งั้นหนูขออวยพรแล้วกันนะคะ ขอให้เจ๊เนี่ยกิจการเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่เที่ยวไปนานๆนะคะ
สาธร
สาธุค่ะ
ตลก ปากหวานจริงๆเลยเรานี่เหมาะสมมากๆที่เป็นเรวนะน่ารักมากเลยอ่ะ ว่าแต่น้องคนนั้นอ่ะก็เป็นอะไรทำไมดูลอยๆอ่ะ
เขาตื่นเต้นนะคะเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้น
ค่ะ
เราอยู่ที่นี่เราเป็นใหญ่
เออเจ๊ลองลองเซ็นดูตรงนี้ค่ะ
เต้นอีกแล้ว
อ่ะเซ็นเซ็น
โอ้ยท่วงตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ใจเข้า เพื่อนเจ๊ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ที่ในร้านอยู่ในร้านแล้ว ก็ไม่ได้ยินนะเสียงดังอ่ะฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊คุยกับเพื่อนก่อนนะฮัลโหล อยู่ในร้านนี่ไม่ได้ยินเลยอ่ะฮัลโหล
นี่มาทำงานกับเจ๊เหรอครับ เคยมาเที่ยวบ้างไหมครับเนี่ย
อย่ามายุ่งได้ไหม คนมาทำงาน ไม่ไหวแล้ว
ลิว
วาลาลาไทยไทยวาลาลาเทนเทนวาลาลาไทยไทย